สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้นะคะยามีสูตรลับมาแนะนำด้วยนะคะ ใครที่ชอบกินกล้วยนะคะ แล้วก็กินกล้วยบางทีกินไม่ทันนะคะ แล้วก็จะ เน่าเสียไปเปล่าๆนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะยาให้สำหรับแม่บ้านที่คิดว่าลูกๆกินกล้วยไม่หมด หรือว่าเรากินกล้วยไม่หมดแล้วเราจะนำกล้วยนี้นะคะ มาใช้ประโยชน์กับต้นไม้ยังไง วันนี้ยามีสูตรมาแนะนำเลยนะคะ บอกว่าหมักแค่หนึ่งคืนก็มาใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าใครขยันหน่อยหมักเจ็ดวัน โอ้โห โคตรดีจริงๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะอยากกินกล้วยนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นกล้วยชนิดไหนก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้ยากินกล้วยหอมทองเนาะ แต่มันเป็นกล้วยของยาเองแหละที่ยาปลูกนะคะ ก็จะมีอยู่ สองสาม กอได้ที่บ้านนะคะ ปลูกได้แค่นี้ค่ะทุกคน แต่พอได้ผลผลิตในการกินอย่างนี้ เราถามว่าเรากินหมดไหมคะ ไม่เคยหมดสักทีค่ะ ดังนั้นยาก็เลยต้องแบ่งออกมาในการหมักค่ะ มาเลยนะคะ การหมักนะคะ บางทีบางคนอาจจะกินแล้วเหลือเปลือกใช้เปลือกได้ค่ะ แต่วันนี้มันค่อนข้างที่จะออกเละๆหน่อยนะคะ ยาก็เลยใช้ทั้งเนื้อและเปลือกนะคะ หากใครกินแล้วเปลือกมีเหลือก็เก็บเปลือกเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีแบบยาสูตรนี้บอกไว้ว่าต้นไม้แข็งแรงมากๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ หั่นกล้วยออกเป็นชิ้นๆเลยค่ะ จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เรานะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ยาได้กล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวยาจะเอาไปใส่ใน ขวดพลาสติกนะคะ วันนี้ยาจะใช้ขวดนะคะ น้ำโคโคโคลาโคล่านะคะ ที่ยาใช้กินประจำค่ะทุกคน วันนี้ดีกว่าทิ้งนะคะ ถ้าเราไม่ได้เก็บขวดนี้ไว้ขายนะคะ เราก็เอามานำมาใช้ประโยชน์แบบนี้ละค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ยาจะตัดนะคะ ใครสะดวกคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ส่วนยาสะดวกกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดในช่วงของด้านบนค่ะ ยาจะใช้ขวดพลาสติกเหลือใช้นี้นะคะ ในการนำมาหมักต้นไม้ค่ะ นำมาหมักนี่นะคะ กล้วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จะเอายี่ห้อก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ยาว่ามันสวยดีประดับไว้ได้ด้วยนะคะ กินแล้วก็ยังได้ใช้ประโยชน์ได้ต่ออีกนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วยาก็ นำกล้วยลงไปเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน ยาใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้กล้วยประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วยาจะเติมน้ำลงไปค่ะ เอาแค่ท่วมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาให้หมดนี้ก็ได้เลยค่ะ ก็จะได้อยู่ประมาณ นี้นะคะ ยาจะเติมให้อยู่ประมาณที่เป็นขอบตัวนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าทำไมยายังคงเอาตัวไอตัวที่เป็นพลาสติกยี่ห้อนี้อยู่ เพราะว่าพอเขาติดปุ๊บยาก็จะรู้เลยว่ามันจะอยู่ขั้นประมาณนี้ ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะ ทุกคน ไม้แบบนี้นะคะ หมักไว้หนึ่งคืนค่ะ หรือไม่ก็เจ็ดวันบอกเลยว่าดีมากๆเลยค่ะ จะนำมาผสมน้ำหรือว่า เทลงไปใช้หนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็รดน้ำหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ใช้สูตรนี้บอกเลยว่าต้นไม้แข็งแรงมากๆ ไว้ใช้จำหน่าย หรือเร่งใบเร่งรากได้ดีในช่วงที่เราขยายเขาออกมานะคะ บอกเลยว่าทำให้สีสวยสดใสแค่รากแข็งแรงมากๆ เดี๋ยวยาให้ดูค่ะ ที่ยาหมักผ่านไปนะคะในหนึ่งคืนค่ะทุกคน เพราะว่ายาชอบใช้ในการหมักหนึ่งคืนบอกเลยว่าสารอาหารเขาจะออกมาได้เต็มที่ แล้วสารอาหารนี้แหละค่ะว่าบำรุงดีจริงๆค่ะ ยาจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขาจะมีออกฟองนิดๆนึงนะคะ น้ำเขาก็จะออกสีขุ่นๆตามสีของกล้วยนะคะ ทุกคนเขาจะออกมาแบบดีมากรู้ไหมคะว่าสารอาหารนี้ในกล้วยนี่มีอะไรบ้าง ในกล้วยนี่นะคะจะมีสารฟอสฟอรัสนะคะ โพแทสเซียมและแคลเซียมสูงมากๆเลยนะคะ ฟอสฟอรัสนี้นะคะเขาก็จะบำรุงต้นไม้นะคะ ออกดอกออกผลได้ดีสีสันสดใส ถ้าเรามาบำรุงต้นไม้ที่เป็นไม้ประดับนะคะ อย่างพวกอโกนิมาหรือว่าสีสันสดใสต้นไม้อื่นๆ สีเขาจะสดและสวยมากๆเลยนะคะ และได้จำหน่ายได้เร็วจริงๆค่ะ ส่วนโพแทสเซียมนะคะ เขาจะไปบำรุงเร่งรากเร่งยอดเร่งใบก้านใบได้ดีมากๆ ยิ่งหากใครปลูกนะคะ ผักสดอย่างเงี้ยค่ะ ใช้กล้วยไปรดเนี่ยนะคะ โพแทสเซียมจะไปบำรุง ให้ใบกรอบใบเขียวดีจริงๆค่ะโอ้โหโคตรทำให้ต้นไม้เอ้ยผลใบไม้เนี่ยสวยและที่สำคัญหากปลูกผักผักก็หวานอร่อยค่ะ ส่วนแคลเซียมนะคะก็โดยตรงเลยค่ะ เมื่อแคลเซียมสูงๆต้นไม้ก็แข็งแรง ใบก็จะไม่หักง่าย ไม่เปราะไม่หักนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ ยาหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวยาจะกรองเอาน้ำนะคะ ค่ะทุกคน นี่ยาได้แล้วค่ะ ส่วนกากที่เหลือนะคะทุกคน เก็บไว้ใช้ไว้หมักต่อนะคะ เดี๋ยวยาจะไปเติมน้ำแล้วเราก็จะหมักต่อเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยากรองเสร็จแล้วนะคะ ยาก็จะได้น้ำที่ประกอบไปด้วยโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็แคลเซียมที่สูงมากๆ เห็นไหมคะว่าเปลือกกล้วยอุดมไปด้วยความสมบูรณ์ไอสารอาหารที่ดีจริงๆค่ะ แค่ดูสีเราก็รู้สึกดีใจกับต้นไม้เลยนะคะว่าเขาจะได้รับ ยาจะชอบเอามาลดนั่นนี่นะคะ เป็นพวกอโกนิมา เพราะว่ายาชอบอโกนิมามากๆเลยนะคะ อโกนิมานี่ค่ะ สีสันเขาก็จะสดใส เพราะว่ายาขยายพันธุ์ออกมา ยาก็ต้องการต้นไม้ที่สวยแข็งแรงไว ยาก็จะชอบลดนะคะ ยาก็จะลดลงไปเลย ดูนะคะ เดี๋ยวยาให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่ ยาก็จะลดลงไปเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ยาก็จะลดลงไปเลย เห็นไหมคะทุกคนว่ายาใช้แค่นี้ต้นไม้ของยาก็จะมีสีสันสดใสและแข็งแรง สามารถที่จะเร่งรากเร่งยอดจากการชำได้ไวมากๆ ยาก็สามารถจำหน่ายได้ต่ออีกค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าวัสดุจากบ้านของเราวัตถุดิบที่เรามีอยู่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะ แล้วเราไม่ต้องไปหาซื้อสารเคมีให้มา ปนเปื้อนลงในสิ่งแวดล้อมหรือมีผลกระทบกับตัวเราเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นสารธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะลองนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราและดูแลต้นไม้ของเราแบบนี้ละค่ะทุกคน ยาไม่ได้ลดแค่นี้นะคะ แต่ว่ายาสับยาฟังมาบางส่วน จริงๆยามีเยอะมากที่ยาชอบที่จะลดเขา ซึ่งหนึ่งในที่อยู่ข้างหลังยายาก็จะลดอยู่ตลอด ซึ่งเรามีเยอะเราก็ต้องบำรุงเยอะๆ ก็จะต้องแบ่งเป็นช่วงๆค่ะในการดูแล ยาจะแบ่งช่วงนี้อาจรดน้ำที่เป็น น้ำเปลือกไข่บางกลุ่มยาก็จะรดน้ำด้วยเปลือกกล้วยบางกลุ่มยาจะรดน้ำด้วยน้ำขิงน้ำกระชายนะคะแล้วก็น้ำขมิ้นนะคะแล้วก็จะเป็นพวกยอดกล้วยคือยาจะมีสูตรเยอะไว้เยอะๆแล้วยาก็จะสับเปลี่ยนในกลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วยาก็จะใช้แบบนี้โดยตลอดแม้กระทั่งสารกำจัดศัตรูพืชยาก็ใช้สารธรรมชาติค่ะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะ ลองเอาไปทำดูนะคะบอกเลยว่า ได้ผลมากๆเลยค่ะทุกคนยาอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันดูค่ะสารเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยหมักหนึ่งคืน ดีจริงๆค่ะหากจากได้ดีหมักเจ็ดวันจะดีมากๆเลยนะคะวันนี้ยาขอแนะนำเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะทุกคน